ผมเหมือนมีสองตัวนะ
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
ทำให้อยู่
หมดหมดหมด น็อกหนึ่ง เฮ้ยรถโอ้โห
เอ๊ะ
น็อกอีกหนึ่ง
ไหนวะ
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
ตาย
มาแล้วครับกับปืน light machine gun ปืนแรกเป็นปืนใหม่ที่เพิ่งอัพ patch มาล่าสุดเลยนะปืนนี้จากที่ผมได้ลองเล่นมาใน Warzone เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นปืน light machine gun ที่นิ่งที่สุดแล้วแถมยังโคตรเท่นี่ครับมันมีแม็กหกสิบที่ใส่ด้านข้างแบบนี้ reload เร็วมาก reload เท่า เอ อาร์ เลยครับความเร็วข้อดีของมันนะครับก็คือนิ่งแรงแต่ว่ายังขาดความคล่องตัวไปนิดหนึ่งนะครับเลยต้องแต่งเพิ่มความคล่องตัวให้มันเยอะนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูที่ชิ้นแรกก่อนเลยครับบาเรลนะครับที่แนะนำมีสองตัวนะครับอันแรกคือเพิ่มระยะอย่างเดียวไม่ได้เพิ่ม recoil control แต่อันที่สองเพิ่ม recoil control นะครับแต่ว่าก็ลบ movement speed ไปอีกนะครับที่ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าคือปืนมันนิ่งมากแทบจะไม่ต้องแต่ง recoil control เลยครับสองอันนี้ระยะเท่ากันนะครับแต่ว่าอันล่างเนี่ยมันจะลดความคล่องตัวขึ้นไปอีกนะครับซึ่งผมว่า recoil control ไม่จำเป็นนะครับสำหรับปืนนี้ ใช้อันแรกเลยครับต่อมาครับเรามาดูที่ Max ครับผมแนะนำเลยครับอันนี้หกสิบนัดพอแน่นอน reload เร็วมากครับ reload เหมือนปืน เอ อาร์ เลยแล้วเรามาดูที่ท้ายก่อนครับท้ายผมใช้เป็น skeleton นะคือ aim down sight เพิ่มขึ้นแล้วก็เวลาเล็งนะครับมันจะเดินเร็วขึ้นนะหรือว่าใครอยากเร็วกว่านี้ก็นี่เลยครับ no stock แต่ว่าปืนมันโดนลบ recoil control นะซึ่งผมแนะนำอันนี้มากกว่า grip tape ผมใช้เป็นเพิ่มความคล่องตัวนะครับคือ aim down sight เร็วขึ้นแล้วก็เวลาหยุดวิ่งนะครับจะเอาปืนลงเร็วขึ้น scope นะครับผมจะใช้สองตัวก็คือตัว Solo Zero กับ Holo โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับใครอยากให้ทำปืนอะไรต่อขอเข้ามาได้เลยหรืออีกหลายปืนเลยครับที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าอยากเห็นผมเอาปืนเก่าๆมาแต่งแบบใหม่ก็ได้นะลองขอมาดูอย่างเช่น เอ็ม สี่ แต่งเป็นกระสุนสไนอะไรเงี้ยครับลองขอกันเข้ามาดูนะถ้าเอาไปแต่งแล้วมัน work ใน Warzone จะจัดให้เลยแล้วก็ตอนนี้ผม stream อยู่ Twitch แทบทุกคืนเลยนะเข้ามาดูกันได้ช่วงดึกๆเป็นต้นไปประมาณสองทุ่มสามทุ่มไม่เกินนี้ครับยาวๆไปถึงเที่ยงคืนกว่าเดี๋ยวเวลาเริ่ม stream นะครับก็จะโพสต์ในเพจอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวลิงก์ stream กับ Facebook ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดด้วยนะครับ โอ้โหไม่มีปืนเลย
เฮ้ยข้างบนข้างบนกำลังล่อนลงมา โดนโดนโดน
ก็แตกก็แตกก็แตก
พวกกูเนี่ยรวมพลังสัสก็เด็กคือ
เฮ้ยกูเก็บมงกุฎแล้วนะว้าว กำลังมาช่วย
โอ้
อ้าวล่วงอีกหนึ่ง
ยเหี้ยมันมันตั้งโล่แล้วมันยิงผม
ไอวินโดนลูกซองปะ
มันตีผมเอาฆ่ามันเออ
โอ้ยกูวิ่งไม่ได้ว่ะ shotgun shotgun
มันไม่มีเกาะแล้วพี่ มันได้โล่แล้วมันหันกลับมาตั้งโล่แล้วผม
เจ็บจัดเจ็บจัด โหมันถือช็อตการสองอันนะเมื่อกี้เคลียร์ป่าวะข้างนอกอะ
เฮ้ยโหเจอ
อยู่ไหน
ข้างหน้ากูเลยแตกแล้วทีมไว้
หมดแล้วปะ
หมดเลย
ได้โหลดเอาละเบน
กลาง
ไอวิทย์เอากรอบแอนหนึ่งวิทย์
ซื้อหน่อยดิ
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
เออใครยิงอ่ะ
คนยิงซ้ายซ้ายซ้าย
ขึ้นรถเถอะขึ้นรถเถอะขึ้นรถเถอะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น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 
ไปไปขึ้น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 
ขึ้นให้หมด
ยิงมันไปยิงมันไปยิงมัน
นั่นไงอยู่ป่ามันอยู่ป่า
อยู่นี่อยู่นี่ เออป่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยเยอะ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 ไม่ได้ไม่ได้ลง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 
โอ้ จอดยิงมัน
มาไอสัตว์เจ็บแม่
กูมีปืนแล้ว
นี่
น็อกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
ห้าวเหรอ เมื่อกี้ยังห้าวอยู่เลยปะพาไปล่า
กูว่ากูว่ามันจะไปเก็บรถเอา
ขึ้นไม้หมด
พาไปบ้าน
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
เนี่ยลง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 ข้างล่างยิงกัน
โอ้ยโอ้โหตกไอสัตว์
เจอเจอเจอ
เจริญ
ในนี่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 เพียบเลย เข้าเนื้อเข้าเนื้อเข้าเนื้อ สองตัวมั้ง
อุ้ยระเบิด
กูยิงให้เข้าไปเลย
สาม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 
ตายหนึ่ง อีกตีหนึ่ง ตายน้องหนึ่ง ใต้ตีน
โอ้ยโอ้
น้อยหนึ่ง
ใต้ตีน
ยอันเดตึกก็มี
ดาว
ในตึกมีในตึกมีช่วยวิทย์ก่อนช่วยวิทย์ก่อน
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวกูลงมาช่วยใต้ตึกแตกยัง
แต่
ยังยังยังเหลือใต้ตึกเนี่ย
ยังเหลือแต่ตึก
ตัวเดียวตัวเดียวออกมาแล้ว
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วอย่าทำกู
มันน็อกนะตัวเนี้ยเพื่อนมันอยู่ไหนไม่รู้ว่ะหาเพื่อนมันอยู่เดี๋ยวกูเดซเลนวิ่งมาอ
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ก็มงกุฎก็อยู่ข้างบนอ่ะ
ืด โอ้โหโคตรแรงเครื่องมันแรง
มงกุฎอยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนงั้นอยู่ข้างบน
เออมงกุฎอยู่ข้างบนนะเอ้ยมงกุฎมึงไอ้วิ
กดกู
ไอ้เหี้ย
มาขึ้นฮอเอาฮอ
พาหลอนไอ้เหี้ยงั้นงั้นพี่ไปสละสละสละฮอเลย
เอาฮอก่อน นะมึงพูดอะไรเนี่ย
ฮอไง
คือมันบอกว่าให้มันจะเป็นคนขับแล้วให้มึงเป็นคน
เออ
เออเดี๋ยวขับอันนี้เองไปนู้นเลย
โดด
อะไรของพี่วะ
<laughs> นึกว่าจะกด C แบบกลางอากาศไง
โอ้ย
เฮ้ยไปนี่ไหม
ขนาดก้อนหินยังไหลตกเป็นทราย
มีฮออีกลำไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว วนก่อนเฮ้ยมึงขับตามตูดกูทำไมเนี่ย
มันอยู่ดาดฟ้าเลยเว้ยเฮ้ยจอดตึกสูงวิทย์เราจอดตึกสูงวิทย์ มึงจะบินสูงเข้าไปเนี่ย
วืบ
มันแหลกว่ะ
อุ้ยโอ้โหฟรีเจมส์
เออกระตุก
โอ้โห
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
น้อยสาม
หมด
เอ้าแล้วใครทิ้งออก
อ้าวใครทิ้งฮอ
เฮ้ยจะทิ้งออกอย่างนี้ไม่ได้
แล้วมึงเอากันลำใหม่
คือคือกูจะเอาฮอสามลำกูไม่ได้ให้มึงทิ้งฮอ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่ง น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ขโมยฮอ
คนละตี้คนละตี้คนละตี้ไอ้ไอ้เจมส์คนละตี้มีอีกตี้หนึ่ง
เจ็บขึ้นมาเร็ว
ไม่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 พี่ดักตรงนี้แหละสามตัวสามตัวเล็ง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 
อุ้ยอุ้ย
ไหนวะ
สามตัวมึงไม่รับเลยไอ้เหี้ยมึงบินขึ้นมาเลยมึงมึงจะไปไหนวะเนี่ย
พี่เจเขาบอกขอแคมป์อ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ใต้ตึกเหรอ
เออใต้ตึกใต้ตึกตรงบันได
มึงมึงล่อมันออกมาให้ได้มึงล่อมันออกมาให้ได้
ช่วยช่วยดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
น็อกน็อก
ไอ้สัตว์ อันนี้กูเก็บของก่อนไม่เอาเลย
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
โอ้โห
เฮ้ยมีมีมีเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่เข้าเข้าตึกไปละ
เฮ้ยรวยว่ะ
เข้าอาคารไปละพูดผิด
ขึ้นขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่าขึ้นบน
ขวาขวาขวา
ไปแล้วกูกลับแล้วใครไปกู
เฮ้ยไปแล้ว
เจมไปเปล่า
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งพ่อ
ตายเลย ตายเลยตายเลย
เฮ้ย
กูอยากซื้อของอ่ะกูรวยอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเจมใช้เงินหน่อยเหอะมึงเล่นตัดมึงจะเล่นมึงจะเล่นส่งเงินขึ้นฮอเหรอฮะสองหมื่น
มีสองหมื่น
กูไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ
แบบแม่ง drop drop ทีเงินแม่งเป็นตู้เซฟอ่ะไม่เป็นกระเป๋าแล้ว
พอสาม ดิ
เฮ้ยบวกกันอยู่จอดแบงค์จอดแบงค์
ทาง อยู่
จอดแบงค์จอดแบงค์ได้ลงหลังคาบ้านมันก็ได้นะ หลังคาบ้านมันได้ยิงฟรีกว่าวะ หาย
เอออยู่ในบ้านจะขึ้นจะขึ้น
เออเออเออ
อ้าวสตั๊กไปดิ
ตายปะ
ไม่มีคนก่อแตกเกม
ตายตัวหนึ่ง เลยสองตัวเลยสองตัว
ดาวดาว หมดหมดตี้หมดตี้
โอ้โห ไปต่อ
โอ้โหรวยแล้วอ่ะ
โอ้โห โคตรรวยเกมดูศพล่างนี่
ไปต่อไปต่อ
เอียตังสามหมื่นแล้วเอาให้ครบห้าหมื่นไหม
เฮ้ยขอขอขอใช้เงินหน่อยได้ปะมึงทำคอนเทนต์ที่อะไรนะ
ไปหา shop อื่นก่อนไปหา
มีคนมามีคนมา
shop อื่นอะ
เก็บเงินแสนเหรอ
ติ๊กดิ
เอาเหรอเออว่าลืม
ใครเขา mark airstrike วะสัตว์
ไหนวะ เอาไงเกมนี้เหรอ
น้องหนึ่งน้องหนึ่งช่วยหน่อย
น้องหมดน้องหมด
น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่งโอ้ยกูน็อก สุดท้าย
กูปาระเบิดอยู่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันน่าจะวิ่งลงมาแล้ว
สวยหมด
ตาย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 
เฮ้ยมันมาให้ยิงนี่ก็มันเด
เดี๋ยวผมแสนแล้วไอ้เหี้ยนิดเดียวไปไปไป
เล่นพันเดอร์หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยรถมารถมาที่เดิมที่เดิม
เฮียมีมีนี่ด้วยมงกุฎด้วยมงกุฎมงกุฎ
มันจอดมันจอด เจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้เจ็บ
โอ้ยโอ้ยมันอยู่ล่างตึกล่างตึก
เฮ้ยขึ้นฮอมา
เฮ้ยโอ้โหกูแตก
อุ้ยอุ้ยเหี้ยตกใจ
ขึ้นฮอมาขึ้นฮอมา จะไป
โอ้โห
ไอ้วะน่ะเอ้า
รู้เรื่อง
น็อกสามเลยฮอระเบิด
กูซิโฟ
เงินแสนกู
ไอวิทย์
ไอ้เชี่ยกูจะโดดลง
เอามัน
โอ้โห
โอ้โห ดับฝัน
ไอ้เฮียนั่นเก็บเขาแบบไอ้เฮียกูมีเงินห้าหมื่น
<laughs> เอาเงินมาแจก
ไอ้เหี้ยอะไรคือการปาแฟลชใส่ตัวเอง
กูรอรอรอแล้วเก็บของ อันเดิมยังได้แม่งเก็บไม่หมดหรอก <laughs> นะ
เออเออ มันมันมึงว่ามันหมดอย่างวะบีบ
เฮ้ยทำไม ทำไมเงินอยู่กับมึงสามพันเลยวะมันแบ่ง
เออ
แล้วแล้วกูจะมีเท่าไหร่มันได้แบ่งออกไปครึ่งทีมแชทด้วยว่าแบบ
ออกมาเหรอ
ของเยอะขนาดเนี้ยยังไงมัน
เงินกู
เงินเงินไม่เหลือหรอก
ก็ไม่เก็บไม่หมดหรอก
เงินไม่น่าเหลือศพกูอยู่ไหนวะ ศพกูอยู่ไหนวะ
มึงอยู่ตรงซ้ายเนี่ย
เก็บไปเถอะพี่เก็บไปเถอะผมยังตายอยู่
นี่ไงเจอละ ไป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 
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปช็อปไปช็อปไปช็อปกดติ๊กดิ
เตอร์อีก
นี่นี่นี่โอ้โหแม่งไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยกด C ดิเบนซ์ C ไว้ C ไว้
เพื่อนผมวางระเบิด
C ไว้เบนซ์ C ไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปรับสู้เว้ย
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยว่ะตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
คนมอเตอร์เวย์อ่ะ
อ่ะได้
เดี๋ยวกูขึ้นมา
shop เปิดนะ
มันคงไม่เหลือแล้วแหละ
มีตังค์ป่ะเบนซ์มีตังค์ป่ะ
ตีการปัญญาจบ
อย่าจกจัดเมื่อกี้ยังเศรษฐีอยู่เลยเบนซ์ไปตรงนี้ตรงนี้ฟาร์มละ
กูมีหมื่นกูมีหมื่นหกแล้วไม่กูไม่เผื่อกูแตกอ่ะ
ไม่ได้อย่างนี้ถ้าถ้าชุบกูเฮียเมื่อกี้กูยังรวยอยู่เลย
มีความรักไม่ไม่ต้องแบงค์
เฮ้ยมีมีมีเอาป่ะเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาเอาดิเอาดิ
ลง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 
ล่างอีกตัวนึง ลงลงลง
ลงลงหลังคาเบนซ์ลงหลังคา
เบนเบนเบนมีตัว
โอ้กูจะแตกกูแตก
ขวามือเบน
เฮ้ยกูได้เงินแล้วว่ะไปเลย
น้องหนึ่ง
ไปเบนซ้ายซ้ายมี
reload อยู่ ใต้ตีนมึงใต้ตีนมึง
ฝั่งนู้นมีมีมีฝั่งนู้น
ระวังใต้ตีนระวังใต้ตีน
มองไม่เห็นเลยว่ะ
เบนเอาแม่งดิใต้ตีนโดดโดด
เฮ้ยใต้ตีนกู พอแตกกูแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียว มึงลงไปเก็บตังค์ไปเบนซ์ลงไปเก็บตังค์
เดี๋ยวกูดูอยู่
เฮ้ยบีบีไปเถอะกี่ห้องมันกี่ห้องมันเดี๋ยวแบ่งของกูก็ได้ไปช่วยเจมก่อนจะได้ช่วยช่วยกันฟาร์ม
มามา ติ๊กดิ
ไป
มอเวน่าจะไม่
เลือกเอา เฮ้ยมึงแบ่งกระสุนก่อนดีกว่า
เจมมึงหาโหลดเอาก็ได้มึงหาโหลดเอาลงเจม
เบนซ์แบ่งกระสุนกูด้วย
เฮ้ยบีบีข้างล่างมีข้างล่างมี
โอเคได้ละไม่เป็นไร ไปไปไปเอาตัวที่ยิงมา
กูเกิดตาเกิดมามีตังหกพันเดี๋ยวชุบไปวิทย์แป๊บ
โอ้ยเหี้ยเอ้
<laughs> เกิดมามีตังหกพัน
กูบอกแล้ว
ยอย่าง
โคตร
รวย
เลย
รวยอ่ะ
รวยจัดจัด มึงลงนี่เราชุบไอวิทย์แล้วเดี๋ยวไปยิงไปเอาศพตรงนั้นกันไอ้ศพสีฟ้านั่นน่ะ ไอ้ศพไอ้ศพ
ไปเบนซ์ไปเบนซ์อยู่ตรงศพอยู่ตรงศพอยู่ตรงศพนั่งอยู่เห็นปะ
ไอ้ศพตรงนี้ เออเห็นเห็นเห็นขึ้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 น
เนี่ย เอาดิเอาดิตัวเดียวตัวเดียว อยู่บันไดอยู่บันได
นี่อยู่นี่
หอกูจะระเบิด เบนซ์หลบหอหลบหอหลบหอ
เราเรา
ไปเถอะวง
โอ้ยจะไปเอาฮอมัน
ไปเล่นบนเขาปะ
วิ่งกลับไปที่ช็อป
ไม่ไม่ต้องเอารถมารับหรอกว่ามึงฟาร์มเหอะแถวนั้นมี
เนี่ยไปเล่นบนนี้ปะ ใครมีทนายบ้างอะตอนเนี้ย
มีเศษตังค์อะ
มีร้อยหนึ่ง
ซื้อไอ้เหี้ย
เมื่อวานกูเจองูภูเขาเมื่อวานกูจำได้ตรงเนี้ย
ภูเขาเลยนะ
เนี่ยไปไปตรงนี้ปะ ตรงนี้เคลียร์รีบมารีบมายึดจุดกูจุดกูดีมากไวไวไวเฮ้ยมาจุดนี้เร็วเร็วอยู่นี่ก่อนแล้วค่อยวิ่งลงไป
กี่คน
ปั๊มหนึ่งตี้ ยิงกับโกดังมั้ง เฮ้ยข้ามข้ามฟรีฟรีสาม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 
ไอ้เกิน ที่อะไร
มันน็อกมันน็อกมีคนน็อกตายตายตาย
วิทย์ใจเย็นนะวิทย์
เฮ้ยนี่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 เบนซ์เบนซ์เบนซ์สไนส่วนหน่อยดิมันเล็งออกมามันเล็งออกมา
ไหนตัวไหน
ติ๊กซ้ายสุดติ๊กซ้ายสุดมันแจมมันแจมมันแจมเหมือนเราอะ เฮ้ยแอร์ไต
เฮ้ยพี่เฮ้ยหลบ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 ไอ้ซ้ายมี
หลบแล้ ว
คนหลังเราคนหลังเรามีคนนึง
เดี๋ยวสมองให้
ตีหนึ่งเลยตีหนึ่งเลยเจ็บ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 
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
Reload กู reload หมดปะ
ไม่หมดไม่หมด
ไม่ไม่ไม่เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง ตายหมดแล้ว
ยังยังยัง หมดละหมดละ
หมดแล้วหมดแล้วเออ
ต้องเป็นของกู
แล้วมันมายังไงวะมันมาเงียบมากเลยอะ
แล้วเราก็ไม่มีอยู่
แล้วมึงลองขวาขึ้นได้ไหม
แล้วทำไมมันหมุนเร็วจังวะ
เฮ้ยมีอยู่
เฮ้ยใกล้
เฮ้ยใกล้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 
เฮ้ยเหี้ยกูมีนี่หว่า
เฮ้ยไม่ใช่ใกล้ละบน น็อกหนึ่ง
ก่อแตกหนึ่ง ไอตัวด้วยไอตัวตัวอะไรก่อแตก
อุ้ยขวายิงขวาใกล้ขวาใกล้ดึงหน่อยคนนึง ไอ้เบนเบนขวาขวาดูขวาก่อนเบนดู
เออ
ไหน
ขวาก่อน
แป๊บนึง
พี่ตรงไหน
ติ๊กม่วงติ๊กม่วงนี่
มันโกดมันโกดมันโกดแถวนี้แถวนี้แถวติ๊กฟ้ามันโกด
อ๋อเจอแล้ว ดาว เฮ้ยใกล้กูมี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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาย
ไปเจ็บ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 
เฮ้ยกูดูข้างล่างยิง ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตรงนู้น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 
ตัวมีซ้ำแล้วตัวมีซ้ำแล้ว
ติ๊กม่วงติ๊กม่วงประมาณติ๊กม่วง นั่นน่ะ
โอเค
นี่นี่นี่ตรงนี้ตีหนึ่ง
ถึงแถวนี้เยอะ อันนึงอันนึงเฮ้ยใกล้กูใกล้กูใกล้กู
เอ้า
กำลังช่วยกำลังไป
โอ้โห ขึ้นมาตรงศพกูเลยเว้ยไม่ค่อยๆย่องขึ้นมาไอ้เหี้ย
ตายเลยปะ
ตาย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 
หาย
เอ้ยสวย
มีช็อปปะวะ ไปเว้น
ต้องผมตายแล้วตัวหนึ่ง
ไม่มีช็อปแล้ว
ชนไปแล้ว
เหลือสี่คนตีนั้นแหละ เฮ้ยแต่เหลือเศษหนึ่งดิตีนั้นสามปะ
พี่เกาะดีกว่า
เฮ้ยมันเอ้ยมัน snipe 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 ไอ้วิทย์อย่าไปชนนะอย่าไปชนนะมึงแตกนะ <laughs> เหมือนเหมือนเป็นไฟเหมือนเป็นไฟจุดให้มันอะ อย่าไปนะแบบ
โอ้ยเฮียขับไปแขก
เอ้า ไม่
<laughs> ไอ้เบนไอ้วิทย์ไอ้เจมเจมรอรอยิงมันข้ามอย่าอย่าวัดกับมันถ้ามึงน็อกจบ
รถมันเลี้ยวไม่ได้พี่
เฮ้ยเหมือนขวาข้ามมาตัวนึงนะเหมือนขวาข้ามมาตัวนึง
เออ
ไม่ข้ามวะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เออ
เหลือสอง
หมอกินอีกมึง
ดาวดาวแต่ดีดุงดาว
มัน มันมีเต็นท์ตัวฟรีตัวหนึ่ง
เหมือนขวาข้ามมาตัวนึงนะเจมระวัง
ตัว
เออเออกูมองอยู่
ไม่รู้ว่ามันตายยังอ่ะ
เปล่าพี่เห็นมันแบบ
เฮ้ยมันต้องข้ามถนนแล้วปะอ๋อมันถนนมันอยู่ได้เว้ย
ใช่ปะ มันไม่ได้มันไม่ได้พี่มันต้องข้าม ตัว
แต่น้องอีกตัวหนึ่ง
พี่บีมหมอกมา
เดี๋ยวตัวหลังบีม
ก็แตกก็แตก
ตัวหลังก็แตกแล้ว
ตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือเศษเหลือเศษ
นี่อยู่นะ
น่าจะขวาน่าจะขวา
เศษเต็นท์เศษเต็นท์พี่ล่าสุดอยู่เต็นท์อ่ะ
เฮ้ยขวาเลยเจมส์ขวาต้นไม้อะ
เฮ้ยลังลงไป
เออ
วู้ฮู้
เท่าไหร่วะ
โอ้ยี่สิบเอ็ดคิว